สวัสดีท่านผู้ชมนะผมโอดิตนะครับวันนี้พามาตลาดนัดแห่งใหม่เขาเรียกว่าตลาดนัดรถไฟนะครับ เดี๋ยวพาไปดู เปิดวันนี้วันแรกเลยวันที่หกนะครับ ตลาดนัดรถไฟนะครับ เปิดทุกวัน เปิดทุกวันอังคารนะครับเริ่มต้นวันนี้วันแรกวันที่หกพฤษภาคมนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ตลาดเปิดตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสามนะครับ วันนี้วันแรกเลย ไปไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง โอ้โหนี่ครับเต็มไม้เต็มมือเป็นไงพี่ตลาดใหม่ดีไหมดีแฮะเห็นไหมครับ อะไรมากนะพี่หอย ถั่วหมูเต๊ะโอ้โหเบียร์สักขวดเนาะ <laughs> ไปครับ เป็นไงตลาดใหม่
อืมมันดูตลาดไหนมาขายนะ
มาดูนะมาดูใช่ไหมอ่า
ไม่ขายด้วย
เอามาขายด้วยเหรอ
ขายข้าวมันไก่
ขายข้าวมันไก่เอาไป
โอเลี้ยงเก๊กฮวย
ชื่อร้านว่า
ฮะ
ชื่อมีชื่อร้านไหม
ตีข้าวมันไก่
<laughs> ตีข้าวมันไก่เอาไป
ไม่ใช่ไอเดียโอ้บอก ไม่ขายเอาใช่ไหม
เอาเอาเปิดที่ร้านครับ ข้าวดงเอาข้าวดงก็มานี่นี่ข้าวดงก็มาเขาด้วยนะถนนคนเดินนะผู้ชม ข้าวดงข้าวดง ก็แม่ค้าก็คุ้นๆหน้ากันนะ เป็น แม่ค้าชาวถนนคนเดินตลาดนัดหลายๆที่เนาะมารวมกันนะครับ และนี่ก็คือ ตลาดนัด รถไฟนะครับเปิดวันนี้วันแรกเลยนะครับ นี่คุณหน้าคุณตาไหม ไก่กรอบเนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าตลาดจัดเป็นไงบ้างเลมอนดองน้ำผึ้งนี่ก็ตลาดแม่บุญมาไงเนาะ เอาละครับ วันนี้วันแรกนะ ก็แดดจะร้อนสักหน่อยเพราะว่ามันเดือนที่ร้อนนะครับ อ่าอันนี้ก็มาจากตลาดคลองถมไงเนาะเนี่ย นี่ก็มาจากถนนคนเดินเหมือนกันนะครับนี่พ่อค้าจำหน้ากันได้ ต้มแซ่บ ต้มโค้งปลาย่างครับ
ไปลูกไป จะอุ้มยังไงน้องต้องเดินเอง
สิบบาทสิบบาทนะนี่ครับ ไส้กรอกไส้กรอกครับ ยาวเหมือนกันนะเนี่ย หมึก มันตึงลำนี่ มันหยุดไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับ ของขายก็เยอะพอสมควรแล้วครับเสื้อผ้าอยู่ทางขวามือนะครับอาหารอยู่ซ้ายมือเดินวนเป็นเข็มนาฬิกาครับ อยู่ใต้ต้นฉำฉาใหญ่เฮ้ยตรงนี้เจ๋งว่ะ ไอ้มุมนี้สวยอะ มุมนี้สวยนะเดี๋ยวเอามุมนี้ไปลง เอามุมนี้ไปลงให้นะครับนี่ สวยมากนะมุมนี้ต้นฉำฉาใหญ่อะ ต้มแซ่บครับผม ต้มแซ่บ มากับนี่ครับขนมฝักบัวหากินยากนะท่านผู้ชมหากินยากนะเขาขายคู่กับขนมครกนะครับ ขนมฝักบัว อันนี้เป็นชาโอวัลตินชาไทยนะครับนี่ ไก่ อืม โอ้นี่ใครอยากให้โครงน้องหมาโอ้ชิ้นเบ้อเร่อเลยท่านผู้ชม โครงละสิบบาทโหเบ้อเร่อเทอเลย เอา เอาเลยผมอะเอาสักสี่อันเนาะผู้ชม เอาหนึ่ง สอง สาม ไม่ต้องครับนะ สี่อันนะโหใหญ่มากเลยท่านผู้ชมโครงละสิบบาทเอง มา ก็เริ่มวันนี้วันแรกนะวันที่หกนะครับท่านผู้ชม เจอละเจอแหล่งซื้อให้น้องหมาผมละนี่ฮะโครงเบ้อเริ่มเลย ที่อื่นมันเล็กมากท่านผู้ชมแต่เจ้านี้เบ้อเร่อเลยนะใครก็ตามรอยมาได้นะใครเลี้ยงน้องหมามานี่ครับนี่ โครงใหญ่มากเนี่ยชื่อร้านเขา นี่ครับ โอ้ใหญ่มากเลยอ่ะ นี่ยายมาขายอะไรนี่ ผักทอดอ่าห่อหมกผักทอดท่านผู้ชม นี่พริกกะปิห่อหมกผักทอดครับ สิบบาทเองฮะโอ้โห โอ้โหอันนี้อันนี้อันนี้ร้านอะไรเนี่ยเมนูอาหารโอ้โหสี่สิบบาทท่านผู้ชมเริ่มต้นที่สี่สิบ ยำคอหมูย่างยำหอยนางรมยำตับสดโอ้โห ก็มียำปูม้าโอ้โห ยำหอยลายก็มี เริ่มต้นที่สี่สิบบาทนะผู้ชม มา มานี่เลย เด็ดเลยนะผู้ชม กับแก้มเหล้าเย็นนี้โอ้โหไม่ต้องไปหาที่ไหนไม่ต้องทำเอง ซื้อที่ไหน นี่ยำหอยลายก็มีหอยลายเล็กหอยลายใหญ่นะ โอ้โหเจ้านี้ผมแนะนำเลยท่านผู้ชมเจ้านี้ความอร่อยตำนานสิบปี <laughs> โตเกียวนะผู้ชมสารพัดไส้นี่พริกเผาซอสชีสมายองเนสรสพิซซ่า สิบบาท แน่นอนเลยเจ้านี้นี่ครับฝากร้านด้วยฝากร้านด้วยนะครับขนมโตเกียวนะขนมแพนเค้ก คุณสันคุณสันพ่อค้าเขาชื่อคุณสันอืม ฝากร้านด้วยครับ ชาไทยท่านผู้ชมอืมยี่สิบห้าบาทเฮ้ยมีชาไทยชีสด้วยนะสามห้านี่ ชาไทยชีสนะแล้วก็มีน้ำเก๊กฮวยเย็นๆแก้วละยี่สิบเองครับ โคกปั่น นี่ครับเซอร์บี้ครับโคกปั่นเซอร์บี้ มีพันลับแลท่านผู้ชมเจ้าเก่าเลยนี่ครับจากถนนคนเดินนี่มีพันลับแลนะครับ มากันยกแก๊งกัน แล้วก็มาล่าครับนี่คนต่อคิวซื้อ มาล่านะกับแก้มเบียร์เย็นนี้ของเรา โอ้ย น่ากินไหมท่านผู้ชมวันนี้วันที่หกวันแรกเลยเปิดร้าน
เมื่อกี้พูดซะสะดุ้งเลยมีหมาล่ากับแก้มเบียร์
<laughs> ดูหน้าตาไม่น่ากินเบียร์นะสามคนนี่นะ <laughs> <laughs> ดื่มเลย โอ้โหรับแลนี่หมอนทองนะผู้ชม ทุเรียนนะครับคุณยายโอ้ยมีข้าวเหนียวทุเรียนด้วย นี่ข้าวเหนียวทุเรียนด้วยนะครับ พิซซ่าสิบบาทครับจากถนนคนเดินนี่มาด้วยนะผู้ชมนี่ จากถนนคนเดินนะครับ โอ้โหใต้ต้นไม้เย็นฉ่ำจริงนะต้นฉำฉาใหญ่นะโอ้ยทำเลดีมากเลยร้านนี้ท่านผู้ชม อยู่ใต้ต้นฉำฉาใหญ่ท่านผู้ชมดูโอ้โห สบายสบายเย็นเย็น ร้านเดิมครับถนนคนเดินครับหมูปิ้งนมสดท่านผู้ชมมาอุดหนุนกันวันนี้วันที่หกวันแรกเลยนะ วันแรกเลยนะมาอุดหนุนกันครับสิบบาทครับสิบบาท ไอ้ลูกชิ้นทำเองครับเจ้าเดิมถนนคนเดินนะผู้ชมอ่าตามมาตามมาได้ตามมาได้ครับเจ้าเก่านะครับ อ๋อหมูย่างครับยังมีอีกหลายร้านนะครับที่ยังไม่ได้มาเปิดเพราะมันไม่ทันนะมันรีบเนาะ อ่ามันรีบนะครับ อืมลูกชิ้นมาครับคนไทยต้องลูกชิ้นถ้าใครไม่ชอบทอดนะนี่ครับย่างไม่มีมัน เออนี่เลยครับ ใครไม่ชอบทอดมีย่างให้นะครับนี่ บูรพาเกี๊ยวทอดโอ้โห
กุ้งเหรอ
กุ้งทอดท่านผู้ชม
โดนัท
โดนัทกุ้ง บูรพาเกี๊ยวทอดชื่อร้านเพราะมากเลย นี่ครับบูรพาเกี๊ยวทอด ปีกไก่หมูสามชั้นไก่ย่างครับ และก็ลอดช่องไทยครับเฉาก๊วยนมสดนี่
ไปหมาไป
เอามากันยกเลยนะสำหรับ แม่ค้าตลาดนัดนะครับนี่ขนมปังนุ่มครับ ปังอร่อยปังนุ่มปังละมุนครับ บางร้านยังจัดไม่เสร็จนะครับ นี่ครับใส่ตอกนี่มาจาก ตลาดของถมนี่ผมจำได้นี่นะครับ แตงโมปั่นเจ้านี้อร่อยนะเขาใส่ตอกเนี่ยนะมะม่วงปั่นก็มีนะครับยี่สิบห้าบาทแล้วก็สามสิบบาทครับ มะม่วงปั่นแตงโมปั่นนะครับ แล้วก็ เจ้านี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ ส้มตำถนนคนเดิน <laughs> ตามมาได้ มาเขาด้วยนะเนี่ย ไปกันต่อครับ ไก่ซอสเกาหลีก็มานะไอ้ทางเข้าทางนี้ได้อีกทางนึงนะ หมูย่างน้ำจิ้มแจ่วครับเนื้อย่างโคขุนโอ้โห กับแก้ม
ก็มีนะคะหมูทอดค่ะ
ท่านผู้ชมไม่ต้องไปทำละนี่กับแก้มเหล้าเย็นนี้กับแก้มเบียร์เย็นนี้นี่โอ้โหน้ำจิ้มดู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  ยอดนะ ไข่นกกระทาท่านผู้ชมนี่
ลองทากันเลยนะครับ
เฮ้ยเขามีไข่ปิ้งด้วยไข่ปิ้งนี่
ปิ้งเลยครับ
นกกระทานะครับ แตงโมปั่นครับนี่ แล้วก็กุ้ยช่าย กุ้ยช่ายนึ่งครับอ่าใครไม่ชอบทอดนะรักสุขภาพแบบนึ่งนี่ครับ แบบนึ่งอันนี้แบบทอดเหรอ
อันนี้แบบนึ่งครับ
อ๋อแบบนึ่งแบบนึ่งนึ่งอ่านึ่งมา
อย่างเดียวครับ
นี่รักสุขภาพต้องแบบนึ่งนะผู้ชม อ่า แล้วก็เล็ก ไก่ทอดไก่ทอดนี่เจ้านี้ไม่เคยเห็นเลย อ๋ออันนี้ตลาดของถมเออนี่พี่คนนี้ตลาดรถไฟใหม่
ตลาดรถไฟใหม่
พี่เขามาจากตลาดของถมนะมาอุดหนุนกันดูน่ากินไหมล่ะ เหลืองอร่าม ขอบคุณมากครับครับ แล้วก็มาสลัดผักอืมนี่ครับไม่ต้อง
ผลไม้สลัด
สลัดผักผลไม้สลัดโลครับ
สดๆเลยจ้า
มีส้มลิ้มด้วยท่านผู้ชมรู้จักไหมส้มลิ้มแน่ทำเอง
บ้านเลยทำเองเลย
อืมคุณยายเป็นคนทำเห็นไหมมาครับ นี่อะไรเนี่ยซูชิบาร์ท่านผู้ชม ซื้อสิบแถมฟรีหนึ่งซูชิบาร์ครับห้าบาท มาซูชิบาร์ก็มาด้วยนะครับ ไข่ปลาทอดครับนี่ปลาไข่ทอดชิ้นละห้าบาทครับโอ้โหชิ้นเบ้อเร่อเลยนะผู้ชมนะไปซื้องานกาชาดงานลังสาดแพงมากนะนี่ห้าบาทนะผู้ชมมา ถั่วและญี่ปุ่นอ่า ถั่วและญี่ปุ่นครับ แล้วก็เกี๊ยวยักษ์มานี่ เกี๊ยวยักษ์กำลังมาผู้ชมชิ้นละสิบบาทจากถนนคนเดินเหมือนกันนะนี่ครับน้ำจิ้มสามรส มา ตลาดรถไฟครับตลาดใหม่แล้วก็ข้าวแคบ อุตรดิตถ์ต้องข้าวแคบ น้ำผึ้งเลมอนครับนี่โอ้ยมีสองเจ้านี่น้ำผึ้งเลมอนนะครับนี่เลมอนแท้ บาร์บีคิวครับจากถนนคนเดินเหมือนกันนะฮะ บาร์บีคิวครับ โอ้นี่มาจากถนนคนเดินกันเยอะเลยนะครับก็มาช่วยกันสร้าง นี่ก็มารวมกับเขาด้วยนะครับลูกชิ้นทอดนะ <laughs> ฝากร้าน ร้านของคุณลุงคุณป้าด้วยนะปกติมีพระด้วยนะท่านผู้ชมวันนี้ไม่ได้เอามา <laughs> วันอาทิตย์ อันนี้อะไรอ่ะ ข้าวโอ้ขนุนครับขนุนข้าวเหนียว ข้าวมิ้นไอ้ข้าวเหนียวอัญชันนะผู้ชมข้าวเหนียวมูนอัญชัน น่ากินมากเลยครับน้ำลำไยครับจากถนนคนเดิน อืม น้ำลำไยจากถนนคนเดินครับ โอ้ เห็ดโอเรนจิ เฮ้ยมีข้าวด้งด้วยนะผู้ชมใช่เปล่า อันนี้อะไรวะ
เห็ดย่างค่ะ
อ่าเมนูแนะนำนะครับ ราชินีเห็ดย่าง อ๋อเอาเห็ดมาย่างแล้วก็ใส่สาหร่ายกับปลาโอเงี้ยครับ ใส่ท็อปปิ้งเป็นปลาโอสาหร่ายแล้วก็ไข่ นี่ครับเห็ดโอเรนจิ ราชินีเห็ด โอ้ เฮ้ยผมแนะนำเจ้านี้อร่อยผมเคยลองแล้วเพราะเป็นไข่นกกระทาใส่ชีสมันม่วง เอายี่สิบ เฮ้ยเจ้านี้อร่อยจริงนะผู้ชมตอนที่ผมรีวิวครั้งที่แล้วจำได้ไหมผมเดินกินตั้งแต่ไงตลาดนี้ไปตลาดนู้นจำได้ไหมนี่เลย อันนี้มีธรรมดากับชีสนะมีชีสว่ะชีสยังไม่เสร็จว่ะ
ใช่ครับ
ชีสยังไม่สุกว่ะไม่เป็นไรนะผู้ชมชีสไม่สุกไม่เป็นไรเอาธรรมดาไปก่อนเลยนะเพราะว่ารอนานนะนี่เขาทอดไฟอ่อนนะผู้ชมไม่ใช่ทอดไฟแรงนะครับ เพราะว่าถ้าทอดไฟแรงข้างนอกจะไหม้ข้างในไม่สุกนะครับ ต้องทอดไฟอ่อนนะครับ
ชีสมันจะทะลัก
มันเป็นมันม่วงด้วยนะครับผู้ชมนะ อร่อยอร่อยเชื่อผม อ่ะดูบรรยากาศนะฮะนี่ตลาดรถไฟนะจัดวันแรกวันที่หกนะอยู่ใต้ต้นฉำฉาใหญ่โหสวยงามมากนะร่มรื่นนะฮะหน้ามาเดินโคตรโคตรอ่ะนะครับ ตั้งคืนยังไม่รู้เลยเดี๋ยวดูก่อนว่าไฟเฟยยังไงก็ไม่รู้นะเดี๋ยว
ขอบคุณครับทานให้อร่อยครับ
เนาะ ครับผมแล้วเราต้องมาดูไฟก่อนนะเขาเอาไฟมาใส่ส้มๆมันจะสวยครับแล้วก็ไฟตามร้านทั่วไปเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาถ่ายตอนกลางคืนอีกรอบแล้วกันตอนนี้มาเย็นมากเลยอะนะผมมาเย็นนะมันก็จะช้าหน่อยโอ้ย โหยโหยท่านผู้ชม ไก่ย่างหมูย่าง หน่อไม้ น้ำตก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  มามาเย็นนี้กับแก้มเบียร์มาแล้วนี่ ยอด โอ้โหเยอะแยะหมดเลยว่ะ ร้านที่ขาย ร้านที่ขายเสื้อผ้าก็เยอะนะเดี๋ยวรีวิวให้ดูทีหลังเนาะแต่วันนี้เอาของกินก่อนนะครับ คือตรงนี้มันมีเสน่ห์ตรงต้นฉำฉาใหญ่หลายๆที่นะ เห็นไหมบรรยากาศจะดีประมาณนี้นะครับเนี่ยเนี่ยเย็นๆแบบนี้ประมาณหกโมงครึ่งทุ่มนึงอ่ะ ท่านผู้ชมบอกเลยผมว่าตลาดนี้ติดติดแน่นะใครเป็นคนทำวะเนี่ย น่าจะเป็นคุณตือไหมใช่ไหมคุณตือที่ว่าเขาขายไอ้น้ำหอมอ่ะใช่ไหม ไม่แน่ใจวะเดานะเพราะว่าตลาดเนี้ย มันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ขนมปลาของญี่ปุ่น วอฟเฟิลปลา ซาลาเปา สิบบาททุกลูกท่านผู้ชม หุยต้มจืดมะระนี่ ต้มจืดมะระนี่ถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ห้าสิบกับยี่ห้าครับเล็ก
ห้าสิบห้าสิบกับยี่สิบห้านี่มีเล็กกับใหญ่ท่านผู้ชม โหน่ากินมากเลยอะนะซื้อไปให้แฟนสักถุงดีกว่า เอายี่สิบห้าพอครับ
ได้เลยครับ
ผมก็ไม่ได้กินกับเขาแล้วครับซื้อไปฝาก ลาบหมูเหรอครับ
ลาบหมูไม่ใช้
ลาบหมูท่านผู้ชม
ปอดเลยฮะใช้
อ่าเนื้อล้วนเลยเหรอ
เป็นเอ่อตับเซี่ยงจี้ไส้หวาน
อ๋อรวมรวม
ไม่ใช้หนัง
ครับ
เอ้ยใช้หนังนิดนึงแล้วก็ไม่ใช้
เฮ้ยต้มจืดขายถูกมากท่านผู้ชมนี่ยี่สิบห้าบาทเองนะฮะต้มจืดมะระ ขอบพระคุณครับมีไข่เป็ดด้วยนะเนี่ย ก็มานะถนนไม่ใช่ตลาดรถไฟวันแรกเลยวันนี้วันที่หกนะครับจัดได้ดีผมว่าติดนะเพราะว่าเดี๋ยวดูระบบไฟอีกทีค่ำคืนนี้นะครับ แล้วยังไม่มีคนมาอีกหลายเจ้านะแต่บรรยากาศโดยรวมดีมากครับ ชิวๆอ่ะนะบรรยากาศชิวๆนะท่านผู้ชมดูดิ ขอบคุณต้นฉำฉาเฮ้ย อ้าวสวัสดีครับผมอ้าวที่ผมเจอพี่ตีเมื่อกี้นี่ร้านเขาอยู่นี่ข้าวมันไก่แล้วข้าวมันไก่ทอดนะครับ แล้วอะไรอันเนี้ย
อันนี้โอเลี้ยงแล้วก็เก๊กฮวยอะค่ะ
โอเลี้ยงกับเก๊กฮวยท่านผู้ชมยี่สิบเหรอ ใช่ไหม
เป็นแก้วยี่สิบค่ะแก้วใหญ่แล้วก็ไปถุง
เอาเก๊กฮวยยี่สิบบาทอ่าจะเดินกินยังไงครับท่านผู้ชมแป๊บนึงนะ อุดหนุนน้องเขาอันนี้เพื่อนลูกสาวผมนะนี่เพื่อนลูกสาวผม ลูกเป็ดขี้เหร่อะสมัยก่อนเป็นลูกเป็ดขี้เหร่ท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วนะ เดี๋ยวนี้โดดเด่นนะครับท่านผู้ชม ออร่าจับ ก็ฝากร้าน ชื่อร้านว่าอะไร
ร้านข้าวมันไก่อาแปะ
อ้าวข้าวมันไก่อาแปะเมื่อกี้พี่ตีบอก พี่ตีข้าวมันไก่ว่างั้นนะโอ้ อาแปะข้าวมันไก่เอาฝากโอ้โหท่านผู้ชม อันนี้ได้ทุกคนไหมยี่สิบบาทได้แบบนี้ไหมอ่ะทุกคนไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับ ยี่สิบบาททุกคนแบบนี้นะ น้ำเก๊กฮวยเขานี่ มาฝากร้านด้วยนะข้าวมันไก่ท่านผู้ชมโอ้โหเดี๋ยวท่านผู้ชมนี่เขามีเครื่องในมีเลือดด้วยนะไม่ใช่แบบว่าไก่ล้วนๆนะท่านผู้ชม
ขอบคุณค่ะพ่อ
ต้องมาลองคุณต้องมาลองกล่องเท่าไหร่นะ
กล่องละสี่สิบบาทค่ะไก่สับล้วนห้าสิบเหลือกล่องเดียวค่ะ
กล่องละสี่สิบบาท ไก่อ๋อไก่สับล้วนเหลือกล่องเดียวโหน่ากินมากท่านผู้ชมข้าวมันไก่เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นๆมาอีกรอบนึงเนาะตอนที่พระอาทิตย์ตกดินผมจะมาอีกรอบนะท่านผู้ชมนะแต่ตอนนี้มาดูก่อน อ่าขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนี่ น้องแหม่มน้องแหม่มอ่า นี่บรรยากาศดีไหมดีมากนะท่านผู้ชมนะ เอามาเขาด้วยเหรอ มาด้วยครับนี่จากตลาดคุณนายครับผู้ชมนี่ ขนมหวานสามสิบกว่าปีแล้วนะท่านผู้ชมต้องมาลอง บัวลอยไข่หวานสามสิบกว่าปีท่านผู้ชมนี่ จากรุ่นสู่รุ่น ตลาดนัดคุณนายเอ้ยไม่ใช่ตลาดคุณนายเออ ตลาดคุณนายน้องคนเนี้ยแล้วนี่มาตลาดรถไฟอ่านี่ครับ ฝากร้านฝากร้านนะน้องคนนี้ขายนี่อันนี้ใครทำนะแม่เหรอแม่หรือยาย แม่ทำเนาะอ่ารสชาติดั้งเดิมคุณยายเสียไปแล้วนะ คอหักคอหักท่านผู้ชม นี่สามสิบห้าบาทตัวเบอเริ่มเลย มีสามสิบมียี่สิบห้าด้วย แต่ตัวใหญ่มากครับปลาทูหน้าหักเขาเรียกหน้าหักเนาะ
ใช่ค่ะคอหัก
คอหักเหรอคอหักคอหักท่านผู้ชมตั้ง
หน้างอคอหักแต่
หน้างอคอหักหน้าไม่งอมาฮะ <laughs> ถ้าจะซื้อปลาทูต้องคอหักแบบนี้นะท่านผู้ชมนี่ ถูกด้วย ไก่ทอด เกาหลีไก่ทอดเกาหลีท่านผู้ชม นี่ร้านแนะนำอีกร้านหนึ่งครับไส้กรอกบิ๊กเบิ้มเนี่ยเขาเรียก oversize นะ ใหญ่ยาวท่านผู้ชมชอบใหญ่ยาวต้องมานะมีทั้งหมดสี่รสนะครับเปรี้ยวไส้อั่วไม่เผ็ดเผ็ดแล้วก็ ผักฟรีด้วยนะครับ ฝากร้านหน่อยนะ อร่อยจริงนะผมชอบมากินนี่ไอ้เปรี้ยวของเขาเปรี้ยวอร่อยมากท่านผู้ชม ต้องมาลองนะเปรี้ยวเฮ้ยโอ้โหเก๊กฮวยยี่สิบบาทเยอะจริงไง อ่า ชื่นใจ ร้านค้าก็มากันเต็มสูบนะครับท่านผู้ชม มากันเอ้ยอ้าวท่านผู้ชมหากินยากผมบอกของเนี่ยหากินยาก พริกทอด อันนี้เป็นของขึ้นชื่อของท่าปลาบ้านโคกเขาใช่ไหมเนี่ย เนาะท่าปลาบ้านโคกนะท่านผู้ชมนี่ครับอันนี้เป็นข้าวโพด เขาเรียกว่าอะไร
ข้าวโพดทอด
ข้าวโพดทอดเนาะก็คือตรงๆนะข้าวโพดทอดนะครับท่านผู้ชมพริกหยวกทอดยัดไส้หมูครับ ของดีจากบ้านโคกท่าปลาปะคะแถวนั้นแหละแถวๆนั้น
แถวๆนั้นแหละหนูก็ไม่รู้
แถวๆนั้นอ่า ต้องมาลองนะพริกหยวกทอดยัดไส้หมูครับ ขนมปัง แม่แตงล่มใบท่านผู้ชมนี่ยี่สิบห้าบาทตอนนี้เป็นข่าวอยู่นะเหลือโลละบาทแล้วไม่ใช่เหรอเนาะเป็นข่าวอยู่เมื่อเช้าอ่ะ ราคามันร่วงจัดนะครับท่านผู้ชมมาช่วยกันอุดหนุนหน่อยนี่ยี่สิบห้าบาทเองนะครับ ยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าบาท แตงโมครับ ดอกไม้ดอกไม้จัดแต่งสวนนะท่านผู้ชม ข้าวโพดต้มครับ โอ้โหหลากหลายของกินนะครับเต็มไปหมดเลยอ่ะ ซูชิบาร์อีกแล้วห้าบาทนะครับ ของกินหลากหลายมากท่านผู้ชมนะครับ น้ำลำไยครับ ไอติมครับจากถนนคนเดินหรือเปล่าเนี่ยน่าจะใช่นะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะมาถ่ายพวกเสื้อผ้าเนาะนี่เสื้อผ้าเราอยู่ตรงนี้ ขวามือยาวไปเลยนะเป็นเสื้อผ้าจากเอ่อหลายๆตลาดนะก็รวมไปถึงถนนคนเดินด้วยเนาะที่มากันเต็มแบบนี้นะครับ เอาละครับนี่คือตลาดนัดรถไฟครับจัดวันแรกวันที่หกพฤษภาคมนะฮะ จัดวันแรกท่านผู้ชมวันที่หกพฤษภาคมนะครับผมก็มานะฮะ มาเดินได้นะผมบอกเลยว่า ดีนะเพราะว่า หนึ่งบรรยากาศได้นะบรรยากาศได้ที่จอดรถเยอะนะครับแล้วก็อยู่ไม่ไกลตัวเมือง อยู่ติดกับปั๊มตะเบิ้มเนี่ยไอ้ปั๊มเสียเบิ้ม ปั๊มเสียเบิ้มเขาเรียกกันเนี่ยนะครับปั๊มเสียเบิ้มโทษทีนะครับ อยู่ตรงทางรถไฟเขาจึงเรียกว่าตลาดนัดรถไฟนะครับมามากันเนาะกับตลาดนัดรถไฟนะครับท่านผู้ชม ผมก็ได้ของเต็มไม้เต็มมือเลยนะเยอะอยู่นะท่านผู้ชมนะเวลามาก็ระวังรถระวังลาด้วยนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นถนนเส้นตรงนะเพราะฉะนั้นเขาจะ รถจะเร็วนะท่านผู้ชมรถจะเร็วพิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นระวังเรื่องรถด้วยนะครับเวลาข้ามถนนนะฮะ ระวังรถลาด้วยนะครับ เขาจัดทุกวัน ทุกวันอังคารเออทุกวันอังคาร มันก็จะไปชนกับตลาดนัดรถไฟตลาดหัวรถจักรเนาะชนกัน ก็ไม่เป็นไรครับยิ่งเยอะก็ยิ่งดี <laughs> เยอะไหมตลาดนัดเยอะไหม เยอะดีนะ <laughs> ตลาดนัดเยอะนะแต่คนดีไม่เยอะตามเนี่ย ไปกันต่อ เดี๋ยวผมก็ กลับบ้านก่อนท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาอีกทีนึงนะช่วงค่ำช่วงค่ำมาอีกรอบนึงมาดูว่าระบบไฟเป็นยังไงเนาะอันนี้เราไม่เห็นระบบไฟเนาะ ลาไปก่อนครับตลาดนัดรถไฟแล้วเจอกันครับไปครับ